ทำไมออกมาแล้วมันเยอะจังเลย <laughs> เฮ้ยตอนอยู่ในฮอลดูเหมือน ไม่เยอะเท่านี้อ่ะ
โหยเขานั่งอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ มีใครเดินทางกลับบ้านวันนี้เลยหรือเปล่าคะ ที่เหลือนอนนี่เหรอ
โหแม่งหัวคนทั้งนั้นเลยว่ะ
กลับบ้านกันดีๆนะคะฝากดูแลกันด้วยแล้วก็ตามกันไปด้วยนะคะในการติดรถในการ อะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ
โทษนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่มางานในวันนี้นะคะ คนเยอะมากๆก็ ขอบคุณที่ทำให้ บัตรโซเอาภายในแบบก่อนเริ่มงานด้วยนะคะขอบคุณพลัง
เรายืนไหมข้างหลังจะได้
ดีมาก
สงสารด้านหลัง ขอบคุณอิงฟ้าที่ถ่าย ให้น้องคุยกับแฟนคลับก่อนเลยค่ะ
วันนี้ใครกลับบ้านกลับดีๆนะคะ
คนบอกจะไป อยากจะไปร้องไห้คนแรกตามลูก
ไม่รู้จะพูดอะไรแค่อยากให้รู้ว่ารักมากๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องบอกว่ารักหนูก็ได้แค่ทุกคนนั่งให้หนูมองแบบนี้ก็โอเค
โอ้ยน่ารักจริง
คนจะไป สรุปเขาแล้วพี่ฟ้าไม่เล่นไม่ยอมเลิกแล้ว มันมีอยากถ่ายด้วยนะ นี่ คนจะไปคนแรก ชาลอตที่เหลืออย่างเดียวละ
เธอเอาไหม เหลือนี่ด้วย
เหลือดีด้วย
ร้านชาลอต
ไม่ใช่ฉันนะ
ร้านชาลอตนะ
พี่ฟ้าน่ารักนะ พี่ฟ้าน่ารักอยู่แล้ว
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ หวังว่าวันนี้น่าจะได้อะไรกลับไปเยอะมากๆสำหรับ โมเมนต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ โอ้โห ส่งท้ายหลายๆส่งท้ายเป็นเกือบๆปีนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลุ้นเอาว่าปีหน้าเราจะมีผลงานอะไร ใบให้สปอยได้ว่ามีผลงานคู่กัน แต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามี เป็นอะไรนะคะ ก็อยากให้แบบว่าเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราบอกไปแล้วมันแบบไอ้นี่เดี๋ยวจะเฟลกันนะคะ เอาแบบว่าให้ชัวร์ๆปีหน้าน่าจะได้ประกาศว่าคือผลงานอะไรนะคะ แล้วก็ ขอให้วันนี้กลับไป จะกลับไปทำงาน จะกลับไปเรียน หรือว่าจะกลับไปใช้ชีวิตก็ หวังว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเป็นความสุขให้ทุกคนได้อาจจะไม่มากนะคะ หรืออาจจะเป็น เสี้ยวเล็กๆในชีวิตของทุกคนก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่รวมกันเป็นก้อนที่อยู่ข้างหน้าพวกเราตรงนี้ เป็นก้อนกลมๆนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ อยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะคือพลังบวกแล้วก็คือความรักของเราสองคนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราตั้งใจทำงานตั้งใจทำสิ่งดีๆ ก็เพื่อให้ทุกคนภูมิใจให้ได้มากที่สุดที่ผลักดันพวกเราสองคนนะคะ กลับบ้านกันดี <laughs> กลับบ้านกันดีๆนะ ขอบคุณค่ะ ขอบ อ๋ออันนี้คือป้ายที่เขียนความรู้สึกกันเหรอ
มันยาก
มีคนเขียนว่ายิ้มเยอะๆเลยนะอิงหลอดรักเสมอนะคะ แล้วก็ เฝ้ามองทั้งคู่เติบโตในทุกๆวันนะคะ
ร้องไห้แล้ว
แล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ แล้วก็ จะจำมีคนบอกว่าเพราะรักจึงมาหาอิงหลอดนะคะ แล้วก็ อีกสัก2ใบ ที่มันไม่ซ้ำกัน Be Happy Away EngLot นะคะ แล้วก็ กำลังอ่านที่มันไม่ซ้ำกันนะ นี่ฝากไว้เถอะ ฉันจะอยู่ตรงนี้จะกอดเธอไว้ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกันสู่เส้นทางที่ฝันอุปสรรค ร้อยพันฉันจะไม่มีวันถอยค่ะ เสร็จแล้วไปไว้ไหนกันคะ
ไอพี่ฟ้า
อะไรนะ ไม่ซ้ำ เอากลับไว้เคี้ยวกัดขาด มาถ่ายรูปตรงนี้กันหรือยังคะ แจกฟรีใช่ปะ มาถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะแล้วก็ ฝากผลงานพวกละครต่างๆของพวกเราด้วยนะคะก็น่าจะออนในช่วงเดือนมกราช่วงเดือน กุมภานะคะ มีใครไปฟิลิปปินส์ไหมคะ
นั่งก่อน
ไม่ยกมือใครไปฟิลิปปินส์ ยกปลอบใจหน่อยก็ได้ ไหนใครรอกลุ่มปิดคะ งั้นเราไปจัดที่ไหนสักที่แล้วก็เอาแค่กลุ่มปิด ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ตามไปกันเยอะๆนะคะรวมถึงที่ มีใครไปแคมโบเดียไหม
ทำไมคนไป
มีใครไปแคนโบเดียปะคะ ใครรอกลุ่มปิด ก็น่าจะได้เจอกันส่งท้ายของพี่ฟ้าในปีนี้ที่จะได้เจอทุกคนก็คือไปกับ ไผ่หลิว มิสแกรนด์ มิส ไม่ละนองแล้วก็มันมีสิ้นเดือนอีกทีหนึ่งก็คือ ไม่รู้นะรอติดตามดูนะคะในช่วงสิ้นปีแล้วก็ ขอพูดไว้เลยแล้วกันเนาะเพราะไม่รู้ว่าบางคนอาจจะได้เจอกันครั้งนี้ครั้งแรกหรืออาจจะแบบอีกทีหนึ่งก็คือนานๆเลยก็คือสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะแล้วก็
Merry Christmas ก่อน Merry Christmas ก่อน
จะได้ ข้ามไปเลยไง จะได้แบบบอกกันต่อหน้าอะไรอย่างงี้ไงจะได้ไม่ต้องดูผ่านคลิปไงทุกคน ก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ารวมถึง Merry Christmas รวมถึงลอยกระทงด้วยนะคะแล้วก็ สุขสันต์วันพ่อล่วงหน้าด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดด้วยใครเกิดวันนี้บ้างเมื่อกี้เห็นอยู่ เมื่อกี้
กูเกิดวันนี้ได้ปะ
ใช่ไหมสุขสันต์วันเกิดนะคะขอบคุณที่ยอมเสียสละวันเกิดตัวเองมาในงานนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเนาะสุขสันต์วันเกิดนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็ น่าจะ
สักหน่อยสักหน่อย
ไม่มีอะไรค่ะกอดบลูทูธนะ กลับดีๆนะ อ๋อ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ใครถ่ายอ่ะ ใครถ่ายรูปตรงนี้ ใครถ่ายรูปตรงนี้ มีคนมาถ่ายไหมจ๊ะทีมงาน ขอสักถ่ายหน่อยได้ไหม โอเคครับ ยืนก็ได้ค่ะ
เหมือนมากเหมือนสองอันเลย มันผมก็ตัวจริง
รักทุกคนนะคะ กลับบ้านดีๆนะ กลับบ้านดีๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ให้พูดประโยคนึงพร้อมกันดังๆ
รักชาลอตนะ ชาลอตกินข้าวเยอะๆนะ อ๋อรูปที่ฟ้าถ่ายเมื่อกี้
โยน
มันน่าจะไปได้ไม่ไกลว่ามันเบา
หมดปัญญาเลยอยู่แค่สาม
แน่จริงมึงวิ่งไปดิจิน ไม่แน่
ร่อนอ่ะต้องร่อนให้เป็น
แน่จริงก็พับเป็นจรวดให้หน่อย ใช่
พี่ชาย
กูฟ้าใส่กองเลย
เลือกทางออก
กูต้องคาดหวังปะ ไม่ไม่ต้องคาดหวัง พี่ฟ้าต้องผูกกับหินมาถึง
ใช่ กลางนั่นแหละลูกแหวก จริง ให้มันถึงตรงกลางก่อนเถอะ ให้มันถึงตรงกลางอ่ะ
ได้
แล้วมันเอาลูกไปทับอย่างนั้นนั่นมัน
เหนื่อยว่ะเหมือนกับที่ดูปลาสวายนะ เขาน่าจะโตแล้วแหละ ไปแจกปลาสวาย ระวังระวังระวังจับ อุ้ยดูดิเดี๋ยวจะถึงเราแล้วเนี่ย
พี่เมย์ถ่ายหนู พี่เมย์ ถ่ายหนู
อนุบาลสาม แม่ขอถ่ายคู่
ถ่ายต่อเหรอ
ถ่ายคู่ เอ๊ะอยากไปอยู่ข้างหน้าวะ 2 ปีใครไม่คู่นะที่พี่ฟ้าสองคน ไงพี่ฟ้าสองคน ไม่ใช่หรอคนนึง มันมีอยากถ่ายด้วย
А, вон, да. Они похожи. Это они.
มันมีเห็นเราว่ามัน
ฟ้ามากเลย เดี๋ยวอะไรติดไปติดให้ไม่รู้แต่งตัว
ใส่แว่นได้ไหม เซ็น
Вот и все сидят.
ตลอดเจอกันที่กำแพงเพชรนะ น่ารักเนาะเซ็นมาแล้ว
ไปตัดผมมารู้ปะเนี่ย ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย น่ารักไหม สบายใจ
นะค่ะผมด้วย ผมเสียต้องบำรุงผมเสียต้องบำรุงแต่ถ้าผมรักคุณ
ไปฟิลิปปินส์ ไปฟิลิปปินส์
เอ้ย โอ้โหบอกกู อย่าบอกว่าฟ้าจะโยนเหรอ
พี่จ๋าชองนะ
ฟ้าใหญ่สิ
จะให้เล่นเกมสั้นๆ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
เกมสั้นๆของอิงฟ้า
เดี๋ยวให้แอดมินช่วยดูนะคะว่าใคร ยกมือเร็วที่สุด เอากลับไปเลย เอากลับไปเลย ให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็เซ็นให้ไปแล้วนะคะ ในนี้ใครโสดยกมือขึ้นค่ะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โหดเกิน
เกมนี้ให้เฉพาะคนโสด เพราะว่าจะให้เอาไปอยู่เป็นเพื่อน
ห้ามจีบศิลปินค่ะโอเคโอเค
พี่ฟ้า
เลขที่นั่งเลขที่นั่ง
มีฟันกี่ซี่
อิงฟ้าหนูปวดหัว ฟ้า
ผิด เร็วๆเร็วๆจะไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้กลับ
28
ไม่ได้เหรอ
แต่ว่าเอากลับยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
พี่จ๋า
ช่วยหน่อย
พี่จ๋าสู้เปล่า อันนี้พี่จ๋าอยากได้
ไม่มีใครเอา ต่อไปจะถามว่า ให้ทายว่า ละครที่พี่ฟ้าเล่น พี่ฟ้าเล่นเป็นอะไร
โอ้ย ใครๆก็รู้ละ
ใครยก พี่ที่ใส่แว่น
พูดได้เหรอ พูดได้ไหมคำนั้นอ่ะ
ฮะ อ๋อ คนไหนนะ
คนนี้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 
อ๋อกระเป๋าขาว อ๋อ โอเค ขอโทษนะคะ
คนนี้คนนี้ไม่ใช่คนนี้
เล่นเป็นอะไร เล่นเป็นอะไรจ๊ะ เล่นเป็นอะไร โอ้โห ขอบคุณมากที่ไม่ใช่คำว่ากะหรี่ เมื่อกี้ตะโกนมาแบบปวดแสบปวดร้อนมาก ทุกคนฝากด้วยนะละครเรื่องต่อไปเดี๋ยวเขาจะเริ่มเปยประมาณเดือนหน้าแล้วค่ะ เดินออกมารับเลยได้ไหม
อุ้ยได้พี่ฟ้าหล่อด้วยอ่ะ โอ้ย พี่จ๋าไปนี้พี่วิ่งไปข้างหน้าเนี่ย
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สมนาคุณสำหรับ2 ปีที่อยู่ด้วยกัน
พี่ฟ้าเกือบจะเรียกเจ๊อีกแล้ว
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ หวังว่าเดี๋ยวเดินออกด้านหลังไปเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะ แล้วก็อะไรที่เป็น สิ่งที่ทำให้
เหลืออีกอันนึง
แม่ลื่นโทษทีค่ะ ตอนแรกว่าจะให้แต่รู้สึกว่าแบบว่า สงสารด้านหลังอ่ะ
ไม่เป็นไร
ให้โฟกัสแต่อะไรที่เป็นพลังบวกเนาะ แล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะ ทุกคนก็อย่าลืมอย่ามัวแต่โฟกัสชีวิตพวกเราจะลืมโฟกัสชีวิตตัวเองกันนะรู้ไหมคะ รักทุกคนมากๆกลับแล้วค่ะ รักนะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าอะไรนะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้าชาลอตพี่ฟ้ากับชาลอตขอลูกคู่ขอลูกคู่ เหนื่อยวะ ไปเลยพี่ฟ้าชาลอตพี่ฟ้าชาลอต ก็ไม่รู้อ่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า
เจ๊เน่งสู้ชีวิต
ไปเลยวิ่ง ขอลูกคู่ เดี๋ยวกูหาพลังจากท้องก่อน พี่ฟ้าขา
เดี๋ยวให้พี่ฟ้าแจกเสร็จก่อน
พี่ฟ้าขาลูกสาวขา เหนื่อยว่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้า เหนื่อยว่ะ เอาอะไรนะลูกคู่อย่างเดียวใช่ไหม
ลูกคู่ลูกคู่
ลูกคู่พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้า emergency emergency พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้า emergency ลูกคู่ลูกคู่ขอลูกคู่ชาลอตหน่อย ให้ดึงถ่ายคู่กันยืนคู่กันอ่ะ ตลกว่ะ จะให้เป็นแอนดี้คู่ ไม่เอาสรุปไม่เอาแล้ว ไปแล้ว
เหนื่อยว่ะ
เอาพี่ฟ้าไปแล้ว
ขอลูก
ภูมิใจกับพี่ฟ้ามาก
ลูกคู่
ลูกคู่ของแท้ บอกพี่มีได้ไหมบอกพี่มี พี่ฟ้าให้แล้วลูกคู่นี่เอาไป
กูเหนื่อยจริงกูเหนื่อยจริง ลูกคู่ของแท้